สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้กี้ได้ไปปรึกษาที่คลินิกมาแล้วนะคะว่าจะต้องทำอะไรบ้างสำหรับจมูกทรงนี้นะคะ ตอนแรกก็ถามคุณหมอ เอ๊ะ ถามที่ อ่า ที่เขาปรึกษาที่คลินิกอะค่ะ อ่า เขาบอกว่าไม่จำเป็น ไม่จำเป็นต้องตัดหรอกนะ จมูกก็ไม่ได้กว้างมาก รูจมูกนี่ไม่ได้กว้างนะคะ เขาบอกว่าเนี่ย เนี่ยลักษณะนี้คือไม่ได้กว้างนะ แต่จะให้สวยเลยก็คือว่าจะแนะนำวิธีการทำแบบเย็บแบบเขาเรียกว่าอินเตอร์โดมนะคะ ก็คือเย็บข้างในนี้ แล้วตรงปลายจมูกนี้นะคะ ตรงปลายจมูกจะเสริมด้วยการเสริมด้วยอะไรนะ เนื้อเยื่อเทียม เพราะว่าถ้าปกติแล้ว ถ้าไม่ใช้เนื้อเยื่อเทียม คนมักจะใช้ตัว เขาเรียกว่าจะกระดูกหลังหูหรือเปล่า ไม่แน่ใจเนาะ แต่ตัวนี้ค่ะ ค่าใช้จ่ายมันก็จะสูงไปนิดนึง ซึ่งเราวางงบไว้ไม่ได้เยอะเอากลางๆ แล้วก็ไม่ได้ถูกมากนะคะ คือเอาออกมาให้มันเหมาะกับจมูกเราไม่ได้ ไม่ได้หยิบรูปดาราอะไรไปให้เขาดูนะคะ เอาคือเอาธรรมชาติที่คลินิกเขาทำเลยว่าอันไหนที่มันเหมาะกับเรา ขนาดเราบอกว่าให้ตัดปีกจมูกเขา เขาไม่ เขาไม่ตัดเลยนะ เขาประเมินตามความเหมาะสมของรูปจมูกนะคะ คลินิกที่ดีต้องเป็นแบบนี้แหละ อ่า ค่าใช้จ่ายนะคะ วันนี้ก็จ่ายมัดจำไป สามพัน บาท จากค่าใช้จ่ายทั้งหมดประมาณ สองหมื่นสามพัน นะคะ ก็จะมี อ่า ซิลิโคนของจมูกนะคะ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็เลือกเป็นสี สีบราวน์ สีน้ำตาลก็จะใกล้เคียงกับสีเนื้อเรามากที่สุดนะคะ มันจะมีอยู่สีสามระดับนะ สีใสเลยนะคะ ก็ยิ่งก็กลัวว่าถ้านานๆไปเนี่ย มันโดนแสงโดนอะไรแล้วมันจะแบบเหมือนกับมันเห็นชัดอะค่ะ มันไม่ดูแล้วไม่ค่อยสวยเนาะ แล้วมันก็จะมีสีอีกระดับเข้มมาอีกนิดนึง แต่ไม่ถึงกับสีเนื้อก็จะอยู่ที่ พันห้าร้อย แต่ก็เขาก็ไม่ค่อยแนะนำ ถ้าอยากจะเปลี่ยนสีไปเลย ก็คือให้เนียนไปเลยเนี่ย เพิ่มอีก สองพัน ก็คือเป็นสีเนื้อนะคะ สีบราวน์นั่นเอง ก็คือเพิ่มไปอีก สองพัน แล้วก็ก็จะมีการเย็บอินเตอร์โดมอีกนะคะ อินเตอร์โดมเติมเนื้อเยื่อเทียมตรงปลายก็คือจะได้แบบทรงหยดน้ำสวยเลย นี่หยดน้ำนี่ก็นึกถึงทรงของ เก้าสุภัสรา อืม แต่ลองดูนะคะว่ารูปหน้าเราเนี่ยมันจะทำออกมาเหมือนเก้าหรือเปล่านะคะ หรือว่าดิวอริสราหรือเปล่านะคะ <laughs> เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะคะว่าซิลิโคนที่เลือกอะค่ะ มันจะเป็นแบบไหนเนาะ แต่สีที่ถ่ายมามันไม่ใช่สีบราวน์นะคะ แต่ว่าซิลิโคนที่ได้เลือกมาเนี่ย เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูเลยนะคะ โอเคค่ะ แล้วนัดก็คือแปดวันที่แปดนะคะ วันที่แปดที่จะถึงนี้วันนี้วันที่ห้าเนาะ มีเวลาเตรียมตัวอีกสามวันนะคะ นัดประมาณสามโมงครึ่ง ใช้เวลาประมาณสี่สิบห้านาทีหรือเปล่า ไม่แน่ใจเนาะ ไม่ถึงชั่วโมงอะค่ะ แต่ว่าก็เดี๋ยวก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะคะ รอดูนะคะว่าเย็บเสร็จแล้ว เราจะต้องดูแลยังไงนะคะคำแนะนำเนี่ยจากคลินิกเขาให้ทำอะไรบ้างนะคะ แล้วก็คุณหมอเขาจะเย็บแล้วออกมาเจ็บไหมช้ำไหมอะไรอย่างนี้นะคะอ๋อแล้วมีของแถมฟรีอีก สิบเอ็ด รายการด้วยนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดวันผ่าตัดเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกทีนะคะ ว่าแผลจะออกมายังไง อันนี้ลาไปก่อนนะ